เพราะฉะนั้นคำว่า footprint ย้ำนะครับต้องคำนวณได้ต้องคำนวณได้ แล้วต้องคิดเป็นต่อหัวประชากรคำว่า ecological footprint มีการเปรียบเทียบภาพไว้เยอะมาก อันนี้เป็นรอยเท้า เท้าผู้ชายเท้าผู้หญิงอันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะครับ หญิงหรือจะผู้ชายก็ได้นะครับ แต่เขาบอกว่าสิ่งที่เหยียบอยู่ สิ่งที่เหยียบอยู่นี่คือทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งที่เหยียบอยู่เนี่ยคือทรัพยากรธรรมชาติ แล้วเหยียบแล้วได้อะไร เหยียบแล้วได้ civilization คือได้ได้เมือง ได้เมือง คือการ consume เอาการใช้ไอ้ทรัพยากรธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยเพื่อให้มันเกิดความเจริญของเมืองเสร็จแล้วได้ waste กลับมา อันนี้เป็นวัฏจักรที่ต้องยอมรับว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะต้องเป็นแบบนี้ แต่ทำยังไงไม่ให้ลูกศรสีเขียวมันใหญ่ ลูกศรสีเขียวนี่คือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติทำยังไงให้ลูกศรสีเขียวเนี่ยมันเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ เสร็จแล้วไอ้สีเหลืองเนี่ยมันจะเล็กตาม มันจะเล็กตาม ตอนนี้เท่าที่เป็นอยู่ก็คือว่าไอ้ตัวลูกศรสีเขียวนี่แหละ คือตัวที่กำหนดว่าว่ามันทรัพยากรธรรมชาติของแต่ละประเทศมันเป็นยังไงนะครับ มันมากหรือมันน้อยเนี่ยเมื่อกี้หนึ่งเท้าเหยียบเข้าไปแค่ที่นาผืนเดียว อันนี้หนึ่งเท้าเหยียบเข้าไปหนึ่งส่วนเท่าไหร่ของโลกก็ไม่รู้นะครับ แล้วได้ปราสาทมาหนึ่งหลัง อันนี้คือประเทศบางประเทศเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอามาประโคมพยายามให้ขึ้นกินเนสบุ๊กทุกๆได้ประเทศอะไร เดี๋ยวจะพูดถึงเดี๋ยวเราจะรู้เองนะครับ อันนี้ก็จะต้องกินเนสบุ๊กจุดพลุทำยังไงให้จุดพลุให้มันอลังการที่สุดในโลกขึ้นกินเนสบุ๊กอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงแต่ไม่บอกนะให้เราดูเองนะประเทศไหนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาถามว่า how big is your foot ก็คือเท้ารอยเท้าเราใหญ่แค่ไหน อันนี้หนึ่งเท้าเนี่ยไปได้บ้านหลังเดียวหนึ่งเท้าเหยียบเข้าไปบนโลกกี่ส่วนของโลกแล้วก็ไม่รู้นะเป็นการเปรียบเทียบนะครับ อันนี้เป็น ecological footprint นะ ยังไม่ใช่ water footprint นะครับ ecological footprint ต่างกับ water footprint คือ water footprint พูดแต่เฉพาะน้ำอย่างเดียว แต่ ecological footprint ก็คือทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมพูดถึงไปแล้วนะพูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้ว คือเป็นรอยเท้าของการใช้ทรัพยากรต้องคำนวณได้ต้องคำนวณได้ ภาพนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่เห็นรอยเท้าเท่านั้นเอง แต่เป็นวัฏจักรเหมือนกันว่า มันมีการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะ resource นะครับ resources ก็คือทรัพยากร มีการใช้ทรัพยากร แล้วก็เอามาปรนเปรอบนเมืองให้ได้ economics ที่ดี มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นของแต่ละประเทศ ยิ่ง consume มากก็ยิ่งมีเศรษฐกิจดีมาก แต่ทำไมต้องดีมากไปซะทุกอย่าง โดยที่ตรงนี้ไม่ยั่งยืน ตรงนี้อาจจะหมดไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ปล่อย waste ลงมา อันนี้เป็นเป็นวัฏจักรของการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ มีการคำนวณโดยใช้หน่วยต่างๆนะครับในแต่ละสำนักเขาก็มีการคำนวณขนาดของ ecological footprint แล้วก็มีหน่วยต่างๆไม่เท่ากันแต่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปดูตรงหน่วยเราดูลำดับเราดูแรง เราดูแรง อย่างปัจจุบันเนี้ยมหาลัยอันดับสามของประเทศไทยคือมหาลัย คืออะไร นะคือเขา rank การ ranking ก็คือการให้อันดับ จะเป็น rank ที่เท่าไหร่ก็ตามมันจะเกิดจากการคำนวณ จะเกิดจากการเก็บข้อมูลพื้นฐานแล้วก็คำนวณแล้วก็ให้ rank ให้ลำดับที่นะมหาวิทยาลัยอันดับสามของประเทศไทยคือมหาลัยเชียงใหม่ปัจจุบันนี้ก็ ก็เป็น rank เขาก็จะเรียกว่าเป็น rank อันดับสามเป็นต้น ในตารางเนี้ยเป็นตารางเมื่อปี สองพันสาม นะเป็นปี สองพันสาม มีประเทศต่างๆแล้วก็ก็ให้ rank ประเทศที่เป็น ยู เอ อี ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ มี footprint อยู่เท่านี้ ประเทศคูเวตมี footprint อยู่เท่านี้สหรัฐอเมริกามีเท่านี้ อิสราเอล เราเห็นสามอันดับแรกเนี่ยเป็นประเทศเศรษฐีอะไร ทรัพยากรอะไรที่เขามี เขามีน้ำมันเขาไม่มีอย่างอื่นเลยเขาไม่มีต้นไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะมีก็กระบองเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขามีน้ำมัน ทุกประเทศต้องใช้น้ำมันไหม ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประเทศประเทศที่ที่ถือว่า primitive ที่สุดคือมีคงความดั้งเดิมเอาไว้มากที่สุดอย่างเช่นประเทศ อะไรที่เพิ่งคิงเพิ่งแต่งงานไป ก็ยังต้องใช้น้ำมัน ก็ยังต้องใช้พลังงานน้ำมัน อันนี้เป็น ranking ประเทศพวกนี้เป็นประเทศที่ consume ทรัพยากรธรรมชาติน้ำมันเป็นทรัพยากรธรรมชาติไหม เป็นนะครับใช้มากมากมาก ตัวเล็กตัวนิดหนึ่ง อันดับแรกอันนี้เมื่อประมาณปีใหม่กว่านั้นนะครับไม่ใช่ สองพันสาม นะใหม่กว่านั้นนะครับสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งของชาร์ตอันนี้คือชาร์ตประเทศต่างๆที่ที่เข้าร่วมเก็บข้อมูล Ecological Footprint อันดับหนึ่งเป็น เป็นสหรัฐอเมริกานะ United States of America นะครับอันดับสองเป็น United Arab Emirates อีกแล้ว นะ United Arab Emirates อีกแล้ว top ข้างบนเนี่ยนะครับประเทศไทยอยู่ตรงไหนครับ ประเทศไทยอยู่ไหน ไอร์แลนด์ ดีไหมอยู่ตรงเนี้ยดีไหม happy ไหม happy ไหมคือยิ่งไปอยู่หัวตารางตรงนั้นไม่น่าภูมิใจเลยนะถ้าอยู่ตรงเนี้ยน่าภูมิใจ นะครับอยู่ตรงนี้น่าภูมิใจนี่ประเทศอะไร ผมอยู่ใกล้เกินไปผมก็มองไม่เห็น บังคลาเทศนะครับในชาร์ตเนี่ยบังคลาเทศอยู่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมีนักศึกษาสองคนมาจากประเทศ บังคลาเทศไปที่สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมปริญญาโท ผู้ชายคนผู้หญิงคน ถ้าเขาเห็นตารางนี้เขาก็จะยิ้มแก้มปริ เพราะว่าถือว่าประเทศตัวเองเนี่ยไม่ฟุ่มเฟือย ไอ้ทางนู้นฟุ่มเฟือย ไอ้ทางนี้ไม่ฟุ่มเฟือย แต่ขี้เหนียวหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ถึงขั้นขี้เหนียวหรือเปล่าไม่รู้ เรารู้แต่ว่า footprint เขาเล็ก ถ้าเทียบกับหน่วยประชากรแล้ว footprint เขาเล็ก ผมไม่อยากให้เราเอาประเทศไทยไปเทียบกับประเทศสองประเทศนู้น นะเพราะว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วกับประเทศ
กำลังพัฒนา
กำลังนะกำลังนะกำลังนะ ตอนนี้เขาเริ่มเอาคำว่าด้อยออกไปแล้วนะ กำลังกำลัง อย่าอย่าไปเทียบกับทางนู้น ถ้าเราจะเทียบเราจะเทียบกับประเทศอะไรครับ เราควรจะเทียบกับประเทศในกลุ่ม สมาคมอาเซียนด้วยกันเอง นะครับ อยู่ตรงไหน มีประเทศไหนบ้าง คือแล้วเราจะไปเทียบกับเขมรกับลาวไหม ผมว่าเราก็ไม่น่าไปเทียบกับเขมรกับลาวเหมือนกัน เราน่าจะเทียบกับใคร เราน่าจะเทียบกับประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ใกล้เคียงกับเรานะ ส่วนใหญ่เรามักจะเอาตัวเองไปเทียบกับเวียดนาม ผมไปเวียดนามเมื่อปีที่แล้วประมาณ สิบห้า ปีล้าหลังเรา ถ้าถ้าในประเทศนะครับ ในประเทศแต่ว่าแต่ว่าเรื่องข้าวเนี่ยค้าข้าวเนี่ยเขาสูสีกับเรามาก เวียดนามอยู่ตรงไหน ช่วยหาหน่อย เวียดนามอยู่ตรงไหน นี่ เวียดนามอยู่นี่ นะครับ เวียดนามอยู่ตรงนี้ เศรษฐกิจเขาสูสีกับเรา สูสีเทียบกับเรานะ แต่ฟุตปรินท์เขาเล็กกว่าเรามาก อย่างนี้น่าสนใจ ถูกไหม เขาสามารถทำให้เศรษฐกิจเขาขึ้นมาสูสีกับเราได้โดยไม่ไปเสพทรัพยากรมากนะ ไม่ไปเสพทรัพยากรให้มันมากเกินความจำเป็น อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะกังวล ถ้าเราเห็นแบบนี้เราน่ากังวล มีประเทศไหนอีก เขาก็บอกว่าทำไมเราจะไปดูประเทศที่มันอยู่ล่างเราล่ะ เราก็ดูเหนือเราขึ้นมาสิ เราจะได้สบายใจ ไม่ถูกนะ นั่นก็เป็นการปัดความรับผิดชอบ เราควรจะดูแบบเนี้ย อย่างมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์อยู่นี่ เนี่ยนะครับ ฟิลิปปินส์นี่ขึ้นขึ้นลงลงตามสภาพการเมือง ประเทศไทยเราจริงๆแล้วก็ตามสภาพการเมืองเหมือนกัน แต่ค่อนข้าง stable มากกว่าประเทศพวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบกับฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียอยู่ที่ไหน อย่างเงี้ยนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะไปดูประเทศพวกนี้ ประเทศพวกนี้ว่า เรากับเขาเทียบกันแล้วเป็นยังไง ผมผ่านนะ คงคงไม่มีใครจดตารางนี้ใช่ไหม ถ้าจะจดตารางนั้นนะครับ ที่วาดภาพนี้ดีกว่านะ อันนี้เป็นภาพ ecological footprint ปี สองพันสาม เหมือนกัน เขาให้เป็นสี ให้เป็นตารางนั้นอาจจะดูแล้วก็ไม่ attractive ไม่ไม่ดึงดูดเท่าไหร่นะครับ ถ้าดูเป็นสี ถ้าดูเป็นสี มีสีเหลือง สีเขียว สีส้ม สีออกนวลๆนะ สีที่เป็นสีส้ม สีเข้มอย่างเงี้ย ถือว่า footprint ใหญ่ พวกนี้ประเทศเหล่านี้ footprint ใหญ่นะสีเขียวเข้มที่สุดคือ footprint เล็กนะครับ ก็ไล่มาตามดูตามตรงนี้นะครับ ดูตามตรงนี้ ประเทศไทยสีอะไร ประเทศไทยยังอยู่กลุ่มตรงนี้อยู่ happy ไหมพอโอเคนะ พอรับได้นะ ในแง่ของ ecological footprint นะครับ พอรับได้นะ ประเทศไทยเรายังเป็นสีสีเขียวอ่อนอ่ะ จริงแล้วมันเป็นสีเขียวอ่อน ตรงนี้ ถ้ามันเป็นสีเหลืองหรือเป็นสีส้มอันนี้ก็ไม่ค่อย happy แล้วนะครับ อันนี้ในแง่ของ ecological footprint นะฮะ แต่เพื่อนบ้านเรา นี่ประเทศอะไร นี่ประเทศอะไร อ่า ประเทศกัมพูชาตอนนี้อย่างน้อยมีคนไทยสองคนอยู่นะครับ ว่าอย่างนั้น แล้วก็สีเขียวตัวนี้อีกประเทศอะไร เวียดนาม เวียดนามกับกัมพูชาสีเขียวนะครับ ไทย ลาว สีเขียวอ่อน ขยับเข้ามา ถ้าผมเป็นลาว ผมก็จะต้องคิดมากแล้วว่าเศรษฐกิจเราไม่ดีเลย แต่เราอยู่ในกลุ่มที่เป็นสีเดียวกับไทย ไม่ใช่ว่าไม่ได้อยากอยู่สีเดียวกับไทยนะ แต่ถ้าเทียบกับเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเขาน่าจะอยู่กลุ่มสีเขียวเข้มมากกว่า เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุ สาเหตุให้ฟุตปรินท์ใหญ่หรือเล็กนะครับ ถ้ามีไอ้พวกล้นน่ะ ล้นออกมาแปลว่าเกินความจำเป็น สมมุติว่าเขาบอกว่าถ้าถ้าจะพูดถึงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันจะมีศัพท์คำว่าเป็น carrying capacity คือความจุคือความสามารถ ความสามารถที่ทรัพยากรธรรมชาติจะเอื้อต่อมนุษย์ได้นะครับ ถ้าความสามารถของประเทศนี้มีทรัพยากรอยู่เท่านี้ขนาดของถังใบนี้มันก็จะเท่านี้นะแต่ถ้าเกิดว่าประเทศนี้มีทรัพยากรธรรมชาติมาก ถังก็จะใหญ่ ทีนี้เขาบอกว่าไอ้สีฟ้าที่ล้นออกมาเนี่ยคือ product คือผลผลิต ผลผลิตที่ได้กับ capacity ของทรัพยากรที่จะให้เนี่ยมันควรจะสมดุลกัน ควรจะสมดุลกัน หรือควรจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำไอ้ capacity น่าจะใหญ่กว่าผลผลิตด้วยซ้ำเพื่อมองระยะยาวนะครับแต่ลักษณะนี้คือมันผลิต product ออกมาเกิน capacity ก็จะล้นออกมา อันนี้เขาเปรียบเทียบมันก็จะล้นคือเกินเกินขีดความสามารถของของไอ้ทรัพยากรประเทศนั้นๆจะรองรับได้ อันนั้นคือเกินความจำเป็น แต่มันได้อะไร ได้เงินอ่ะ ได้เงินแต่เอาเงินไปถมดินต้นไม้ก็ไม่ขึ้นถูกไหมครับ มันมันมันพูดคนละแง่ว่าในแง่ของทำยังไงให้เศรษฐกิจมันโต นะโดยที่ทรัพยากรธรรมชาติไม่เสียไป อันนี้คือจะต้องให้เป็นแบบนั้น นะครับ ไอ้ส่วนที่ล้นออกมาก็บอกว่ามันคืออะไร นอกจากเงินแล้วมันก็เป็น waste นะนี่ก็เป็น pollution เป็นอะไรต่างๆนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึง ecological footprint ไปทั้งหมดเลย นะครับ ทีนี้ไอ้เรื่องของ ecological footprint เนี่ยเขาก็มีมีการแบ่งกลุ่มมีการคำนวณเยอะแยะ มี ecological footprint ของอาคาร หมายถึงว่า สมมุติว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะวิทย์มีพื้นที่อยู่เท่านี้ เสร็จแล้วไปทำอาคารเต็มไปหมด ไม่เห็นพื้นดินไม่เห็นต้นไม้เลย อย่างเงี้ยก็มีความสุรุ่ยสุร่ายประชากรสมมติว่าประชากรมีอยู่ สี่พัน คน แต่ทำตึกที่สูง แปด ชั้น สิบ หลังอยู่ในพื้นที่เดียวกัน มันเกินความจำเป็นนะครับ พลังงานการเดินทาง อันนี้ก็เรื่องของ carbon footprint ก็จะคำนวณกันตรงนี้นะครับ เรื่องของพลังงาน เรื่องของอาหาร ประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของอาหารเนี่ยใหญ่มาก ถ้าเทียบกับญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นผมนั่งกินข้าวกับคนญี่ปุ่นบ่อยมาก เอ่อไม่เคยเหลืออะไรในจาน ไม่ใช่มันหาหากินนะ ไม่ใช่กินเก่งนะ แต่ว่าเขาไม่เหลือไง คือเขาถูกปลูกฝังมาว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในจานข้าวเขาแล้วเนี่ยต้องกินให้หมด ถ้ามันเหลือแปลว่าอะไร แปลว่าให้เขาเกินความจำเป็นเกินไป มันก็ออกมาเป็นเวส ออกมาเป็นขยะเป็นขยะ ของไทยเราเนี่ยกินเหลือ สมมติว่าไม่ชอบ อย่างผมเนี่ยผมไม่ชอบกินพริก ผมก็จะต้องสั่งข้าวผัดกะเพราหมูไม่ใส่พริกเลยแม้แต่เม็ดเดียว อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าใส่พริกมาแม้แต่เม็ดเดียว มันคือเวสทันที เพราะผมไม่กินพริก ผมกินไม่ได้ กินแล้วผมผมเผ็ด ผมไม่กิน เรื่องของพลังงานกับเรื่องของน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำง่าย นะ วัดง่าย เช่น สมมติว่าเราอันนี้มาจากภาควิชาคณิตศาสตร์สถิติ คอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ละภาควิชา ไปดูมิเตอร์ไฟฟ้า มิเตอร์ของภาควิชาไหน เท่าไหร่ ค่าค่าไฟฟ้าแต่ละเดือนเนี่ยเท่าไหร่ เสร็จแล้วหารด้วยหัวประชากร หารด้วยหัวประชากรของแต่ละภาค ถามว่าภาคไหนน่าจะมีฟุตพลังงาน footprint ใหญ่กว่าเพื่อน ก็น่าจะเป็นคอมถูกไหมครับ เพราะว่าเขาใช้คอมพิวเตอร์อะ จะให้เขา เอาถ่าน หุงข้าวมาให้ไฟฟ้ากับคอมก็ทำไม่ได้ ก็ต้องใช้ไฟฟ้า อย่างเงี้ยนะครับ แต่ทำยังไงที่จะให้เล็กที่สุดนะครับ น้ำเหมือนกัน น้ำก็ทำง่าย น้ำก็คือดูเลยว่า มิเตอร์ของน้ำอ่ะ แต่ละ เดือนมันเท่าไหร่แล้วหารด้วยหัวประชากร ผมมีโครงการอยู่อยู่เยอะที่เป็นโรงเรียน โรงเรียนต่างๆในภาคเหนือเนี่ยกับหมู่บ้านชุมชนต่างๆในภาคเหนือ เราเปรียบเทียบ เรื่องของน้ำเรื่องของไฟฟ้าพลังงานต่างๆเนี่ยให้เขาแข่งกัน บางทีมันแข่งกันยากเราพูดไปพูดไปแล้วก็คืออย่างภาควิชาคอมพิวเตอร์จะไปแข่งกับภาควิชาชีวะซึ่งมันอยู่แต่กับป่ากับดินไม่ได้ใช้ไฟฟ้า เนี่ยคือผมเองนะผมไม่ได้ว่าข้างใครนะคือคือผมเอง จะเป็นภาควิชาคอมพิวเตอร์ซึ่งเขาต้องใช้คอมพิวเตอร์ใช้ไฟฟ้า จะไปเทียบกันได้ยังไง เพราะว่า nature ไม่เหมือนกันเนาะการการใช้ไม่เหมือนกัน ก็ไม่ต้องไปเทียบกับคนอื่นก็เทียบกับเดือนที่แล้ว เทียบกับเดือนที่แล้วเดือนเนี้ย น่าจะมี footprint ที่ใหญ่กว่าเดือนที่แล้วไหม ถ้าใหญ่กว่าเพราะอะไร เพราะอะไร หรือมันน่าจะเล็กกว่าเดือนที่แล้ว เพราะอะไร มิเตอร์ค่าไฟฟ้าเดือนนี้น่าจะเล็กกว่าเดือนที่แล้ว เพราะมันไม่ต้องเปิดแอร์ เราปิดแอร์ อากาศมันเย็นอยู่แล้ว ค่าไฟมันก็ลดลงอย่างเงี้ยนะครับ เราเทียบกับตัวเราเอง ผมจะเน้นเรื่องของน้ำเพราะเราอยู่อุทกภาคนะผมก็จะเอาน้ำมาพูดนะก็จะเป็นเรื่องของ water footprint รอยเท้าแค่นี้เล็กไหม เราคิดว่ามันเล็กไหม ไม่รู้นะ ไม่มีสเกลมาให้เราดู
เอ้า
ปกติแล้วนักธรณีวิทยาเขามักจะมีสเกลจะหินก้อนหนึ่งเนี่ยจะใหญ่หรือจะเล็กต้องมีสเกลวาง ปากกาด้ามหนึ่งก็ยังมี อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าดูแล้วก็ดูน่ารักดี
ก็ความสูงนั่นไง
เหมือนเดิม concept เดียวกัน คือมีการใช้ทรัพยากรในที่นี้ก็คือทรัพยากรน้ำ เอาน้ำขึ้นไปใช้ เสร็จแล้วก็ได้น้ำเสียปล่อยลงมา น้ำเสียในที่นี้รวมหมดเลยนะครับ เช่น โรงงานแห่งหนึ่ง ใช้น้ำครบวงจร เอาน้ำอย่างผมมีงานที่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีโรง ผลิต เอทานอล นะเป็นเอทานอลจากอ้อย เขาก็ไปกว้านซื้ออ้อยมาป้อนเข้าโรงงาน แล้วเอาอ้อยก็ไปผลิตเป็นเอทานอล เอทานอลไปใช้เพื่ออะไร เอาไปใช้ในรถของเราเนี่ยนะ ที่เอาไปใช้ในป้อนให้ปตทให้อะไรพวกนี้นะ ให้เขาไปผลิตน้ำมันที่เป็นแก๊สโซฮอล์ ทำไมต้องไปทำที่ที่แม่สอด เพราะที่นั่น high แคดเมียมเนาะ เป็นพื้นที่ปนเปื้อนแคดเมียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนาะ มีแคดเมียมจากการทำเหมือง zinc เนี่ย เหมืองสังกะสีมากที่สุด ก็จะมีแคดเมียมก็ห้ามปิดพื้นที่ห้ามปลูกพืชทางการเกษตร ห้ามกินอ่ะ ห้ามปลูกพืชที่กิน ห้ามปลูกข้าวอะไรเงี้ย เขาก็เลยรณรงค์ให้มาปลูกอ้อยแทน แล้วเสร็จแล้วก็เอาอ้อย ห้ามเอาอ้อยไปกินนะ ห้ามเอาอ้อยไปทำน้ำตาล ห้ามเอาอ้อยไปกิน แต่ต้องเอาอ้อยไปป้อนเข้าโรงงานเอทานอล ไปผลิตเอทานอลข้างใน อย่างเงี้ย ก็มีการสำรวจ แล้วปรากฏว่าโรงงานเนี้ย ใช้น้ำคุ้มค่ามาก คือเอาน้ำเข้าไปใช้ เสร็จแล้วน้ำที่ถูกใช้เพื่อหล่อเย็นมันจะเป็นน้ำที่อุณหภูมิสูง เขาก็จะเรียกว่าเป็นเป็น thermal waste คือคือน้ำไม่มีอะไรปนเปื้อนเลยแต่อุณหภูมิสูงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยลงไปในธรรมชาติสิ่งมีชีวิตก็จะไม่ happy แล้วเพราะว่ามันเป็นน้ำที่อุณหภูมิสูงกว่าธรรมชาติ เป็น cool down เป็น cool down ผมสอนอีกประมาณไม่เกินสิบห้าทีนะขอนิดนึง